สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่โทรหาหนูนะหรือว่า add ไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะ พี่จ๋าองค์แรกนะหนูเอาเป็นหลวงปู่ทิมก่อนดีกว่าจ้ะพี่ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะคะ เป็นเนื้อเทียนชัยนะจ๊ะพี่นะคะ มีอันนี้เป็นดอกบัวหรือใบบัวแล้วจะมีปลานะพี่ใต้ฐานก็จะมีขุนแผนหลวงปู่ทิมหนึ่งองค์นะคะพี่ หน้ากว้างขององค์นี้นะจ๊ะพี่ หน้ากว้างขององค์นี้จะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนสูงนะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากนะคะ พี่เป็นเนื้อเทียนชัยนะจ๊ะพี่จ๋าที่หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ เนื้อเบาละมุนมือจ้ะพี่เวลาจับนะ หายากมากนะจ๊ะพี่นะคะ มีพศเขียนบอกนะ2517นะ ถามว่าทันหลวงพ่อไหมทันนะจ๊ะพี่นะคะ คุณลุงเจ้าของก็บอกว่าทันนะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอจ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทนะคะ พี่ปลายทาง50 บาทนะคะพี่นะคะ2517จ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่เป็นเนื้อเทียนชัยนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากนะ ถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจยังไงนะคะ พี่ภาพไม่ชัดไม่มั่นใจนะ add ไลน์แต่พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ0840659180จ้ะพี่จ๋า1,000 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ หลวงปู่ทิมเยอะมากจ้ะพี่ไหนี้นะ ขอไว้ที่ 1,200 บาทพอจ้ะ ไหนี้นะคะ พี่เปิดมานะด้านในไม่มีอะไรนะคะ พี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าใช้เป็นเนื้ออะไรนะคะ พี่ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ให้ดูฝาก่อนนะคะ พี่ก็จะมีเป็นปิดตามีขุนแผนนะก็จะมีหูจับอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ 1,300 บาทเองจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากนะ อันนี้คือไหนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ เป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากนะจ๊ะพี่นะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ พี่ตำหนิตรงนู้นนิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นของเก่าเนาะเขาเก็บสะสมมานะคะ พี่นะคะ ตรงท้ายฐานเขาจะมีเป็น เอกลักษณ์ของปู่ทิมนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ มีบ้างนะคะพี่ขาตำหนิเล็กน้อยนะ ถือว่าแจ้งกันในคลิปให้ทราบแล้วนะคะ พี่เพราะว่าส่วนตัวเองก็มองมาได้แบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋า1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ซื้อไว้นะคะ พี่ซื้อเก็บไว้นะของแปลกๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านานๆจะมาทีนะ ยิ่ง ไปข้างหน้าก็ยิ่งจะหายากนะคะ พี่ของแบบนี้จ้ะพี่นะคะ 1,300 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยนะพระบูชาหลวงพ่อกลวยนะกว้างจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วจ้ะพี่จ๋า ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณเกือบ7นิ้วนะคะพี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่สวยงามมากนะคะ พี่เป็นยันตุ๊กตานะ พี่จ๋าองค์นี้นะหนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพนะ 1,500 บาทจ้ะพี่ด้านหลังเขียนว่าวัดโกสิตารามนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นรมดำนะคะพี่เป็นรมดำนะคะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยรมดำนะจ๊ะพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะพี่ภาพไม่ชัดนะพี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์หาหนูเลยนะคะพี่นะคะส่วนตัวเองนะคะพี่ขาแม่ค้าเองก็ได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนบริการทางร้านนะพี่บริการจัดส่งสินค้าฟรีให้คุณลูกค้าจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะพี่ดูภาพความเก่านะคะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะเดี๋ยวให้ดูใต้ฐานอีกทีจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นทรงอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ จะเป็นทรงอย่างนี้นะนะคะพี่สวยงามมากนะเขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะวัดโกสิตารามนะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะจ๊ะพี่เรามาดูที่องค์เล็กๆกันต่อเลยนะคะพี่จ๋า องค์เล็กๆจ้ะพี่นะคะ องค์เล็กๆก็ไม่ได้มีอะไรบ้างนะคะพี่ EP นี้เนาะ อันนี้นะคะพี่จ๋าเป็น ตะกรุดนะตะกรุดคู่หลวงพ่อกันนะ พร้อมเหรียญพ่อกันจ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดคู่ค่ะพี่นะคะมีขั้นตุ้ม2ลูกนะหัวท้ายนะเป็นตะกรุดคู่ลงรักจ้ะพี่ลงรักทองหน่อยๆนะพร้อมเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่ พร้อมเหรียญหลวงพ่อกันนะรายการนี้700 บาทจ้ะพี่ อันจะเป็นลูกกอกแมวจ้ะพี่700 บาทจ้ะนะคะ ลูกกอกแมวนะคะพี่ขาด้านในก็จะมีเป็นแผ่นทองนะนะคะพี่ แล้วจะมีน้ำมันแล้วจะเป็นยันนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปุโตะจัมโบ้จ้ะพี่ปุโตะจัมโบ้นะปุโตะจัมโบ้นี้นะคะพี่นะคะสวยงามมากนะ หนูแกะเลยดีกว่าจ้ะพี่นะคะเดี๋ยวหนูแกะให้นะคะ อันนี้นะพี่500 บาทพอจ้ะแกะให้ดูเลยจ้ะพี่นะคะ เห็นมันจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ก็เลยแกะให้ลูกค้าได้ดูเลยจ้ะพี่นะคะ เหมือนมีเส้นเกษานะหนึ่งเส้นเห็นไหมเนี่ย เส้นอะไรไม่รู้ค่ะพี่ดำๆนะได้มาแบบนี้นะนะคะพี่ ตามภาพเลยนะเดี๋ยวซูมให้ดูจ้ะพี่ตามภาพเลยนะ นี่จ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พ่อทวดไหมคะพี่เนื้อว่านนะ อันนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะพี่นะคะแต่แม่ค้าไม่ทราบว่า ใช่พ่อทวดหรือเปล่านะคะพี่ มีบ้างนะตำหนิเล็กน้อยนะคะพี่แจ้งให้รู้นะ500 บาทจ้ะพี่ เต่าจ้ะพี่จ๋าเต่าจ้ะพี่ เต่าด้านบนเป็นพ่อทวดนะคะพี่ นะคะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะแต่รู้ว่าบนหลังเต่าเป็นพ่อทวดจ้ะพี่ พี่จ๋า700 บาทจ้ะ700 บาทนะคะพี่เต่านะ เต่าไม่ทราบหลวงพ่อนะแต่รู้ว่า <laughs> ที่อยู่บนหลังเต่าเป็นพ่อทวดเนี่ยค่ะ พี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ขา3เกลือนะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ1ก้อนก็จะมี3องค์แบบนี้จ้ะพี่นะคะ1ก้อนจะมี3องค์แบบนี้นะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าราหูนะ เป็นราหูนะคะพี่นะคะพี่จ๋าอันนี้500 บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะอันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อว่าเป็นของเนื้ออะไรนะคะพี่แต่รู้ว่าเป็นราหูนะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าหุ่นนะ หุ่นพยนต์จ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหุ่นอะไรช่วยในด้านเรื่องอะไรนะอันนี้เหมามานะเห็นแปลกๆดีนะอยู่ในกรอบพลาสติกพร้อมนะคะพี่นะคะ พี่จ๋า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะพี่ไม่ทราบที่นะ เป็นตลับเล็กๆด้านในก็จะเป็นปิดตาแล้วไอ้ก้อนทองๆเนี่ยแม่ค้าก็ไม่ทราบว่าก้อนอะไรนะคะพี่500 บาทพอจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะไม่ทราบที่นะคะพี่ได้มาแบบนี้นะ ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋า นะคะ อันนี้เขาเรียกงบน้ำอ้อยไหมถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยนะคะพี่นะคะพี่จ๋า600 บาทจ้ะนะคะ น่าจะเป็นพระเนื้อดินมาค่ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้เป็นประดับขีกเก่านะไม่ทราบที่เหมือนกันนะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้มีรูให้เราสามารถใส่เชือกได้ด้วยนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะตะกรุดหนังจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหนังเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่500 บาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่ อันนี้เขาเรียกพระอะไรเนี่ย ทรงยืนเหมือนพระพุทธเนื้อออกสนิมแดงจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋านี่800 บาทจ้ะนะคะ800 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ไม่ใช่พระเทิดขนนกเนาะไม่ใช่ พระร่วงก็ไม่ใช่ไม่มั่นใจนะจ๊ะพี่ออกเนื้อออกสนิมแดงนะเนี่ยค่ะ พี่รายการนี้นะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าผู้หญิงผู้ชายยืนจูบกันนะ500 บาทพอจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันจ้ะ นะคะพี่ ไม่ทราบเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะทรงเหมือนนั่งนะเหมือนท่านนั่งนะคะพี่นะคะ น่าจะเป็นพระกุแล้วค่ะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าพระกุอะไรนะ500 บาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่500 บาทนะอยู่ในกรอบอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่อะไรเลยนะรายการนี้500 บาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะไม่ทราบว่าพระอะไรนะเป็นเหมือนพระนั่งนะคะพี่600 บาทจ้ะนะคะ นะคะพี่600 บาทจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกเก่านะ500 บาทจ้าอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะนะคะพี่ อันนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะพระแต่ละองค์แต่ละ EP แต่ละรายการนะพี่จ๋าราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะหลวงปู่ดูมั้งคะพี่นะคะ ปูหมุนปูดูไม่รู้ด้านหลังมีตะกรุดกับเศษจีวร1อันนะนะคะพี่500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นสังฆจายไม่ใช่ปิดตาจ้ะพี่จ๋าขออภัยนะเป็นปิดตานะน่าจะเป็นเนื้อไม่กระพัดมั้งคะพี่นะคะอันนี้500 บาทพอจ้ะพี่ อยู่ในกรอบนะมองยากนิดนึงนะจ๊ะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะรายการนี้500 บาทจ้ะ อาจจะเป็นสมเด็จนะสมเด็จเนี่ย ปู่ทิมหรือเปล่าปู่ทิมนะคะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะ สมเด็จนะสมเด็จปู่ทิมนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สำหรับองค์นี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอาจจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่จ๋าขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะพี่เพราะว่าส่วนตัวเองนะเป็นพระหมอมานะคะพี่พระหมอมาลูกค้าก็น่าจะรู้นะคะบางทีไปใส่รวมกันมาก็อาจจะมีแบบ ถลอกบ้างก็นะคะพี่ขอคนที่รับได้เนอนด้านหลังมีตะกรุด2ดอกนะจ๊ะพี่รายการนี้นะหนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมจ้ะ อันนี้เช่นกันจ้ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนปู่ทิมนะรายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะต่อโค้ดเป็นเลข9นะเลข9เลข8ไม่มั่นใจนะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จองค์ที่1จ้ะพี่นะคะสวยงามนะคะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์ที่1นะส่วนรายการนี้จะเป็นองค์ที่2จ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามไม่แพ้นะคะพี่องค์ที่2นะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขจ้ะปู่สุขนี้นะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้เป็นพระปิดตานะปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมาก500 บาทจ้ะพี่จ๋า เป็น เขาเรียกนะหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะ แต่เบามากจ้ะพี่เหมือนทำมาจากเขาเรียกว่าบุอะไรบุเงินไหมใช่บุเงินไหม เนื้อเบามากจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่สวยๆนะ500 บาทจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่านะไม่รู้ที่นะคะพี่500 บาทจ้ะหลวงพ่อเขียนพิมพ์หน้าลิงจ้ะพี่ หลวงพ่อเขียนนะพิมพ์หน้าลิงนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ชัยวัดค่ะพี่น่าจะเป็นช่อมาก่อนนั้นแล้วโดนตัดนะ อันนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะปิดตาจ้ะพี่จ๋าปิดตาเก่านะนะคะพี่ 500 บาทจ้ะ หลังแบบจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาหลังแบบนะ เต่าจ้ะพี่เต่านะ เต่าจ้ะพี่ เต่า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่สำหรับเต่ารายการนี้นะ กรมหลวงชุมพรจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่พระกิ่งกิ่งนี้นะคะ พี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ กิ่งองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เริ่มกรอบเงินนะขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ เริ่มกรอบเงินนะคะพี่นะคะสวยงามมากค่ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะนี่ยิ่งใส่สร้อยพระนะคะพี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะพี่ขาราศีจับขึ้นแน่นอนจ้ะ1,500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ สำหรับหลวงพ่อทวดองค์นี้นะเป็นเหรียญนะคะพี่นะคะสวยงามมากนะคะพี่ขานะคะ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะพี่ขา EP นี้หนูมีแค่นี้นะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะ0840659180จ้ะสวัสดีจ้า